สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับครูอิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนสถานะ แต่จะเป็นการเรียนเรื่องการเปลี่ยนสถานะอะไรเป็นอะไร เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ในคาบที่แล้วเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส เด็กๆยังจำกระบวนการเกิดการเปลี่ยนสถานะนี้ได้ไหมคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ครูอิงมีวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊ส มาให้นักเรียนรับชมกันค่ะ การกลายเป็นไอ การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส เมื่อเพิ่มความร้อนให้กับสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวจนถึงระดับหนึ่ง จะทำให้สสารนั้นเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นสถานะแก๊ส เรียกว่าการกลายเป็นไอ แบ่งได้2กระบวนการได้แก่ การระเหย เป็นการเปลี่ยนสถานะของของเหลวที่อยู่บริเวณผิวหน้าไปเป็นแก๊ส การเดือดเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวโดยเพิ่มความร้อนให้ถึงจุดเดือดจนกลายเป็นแก๊ส จากคลิปวิดีโอที่นักเรียนรับชมไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆคิดว่าการกลายเป็นไอนี้เป็นการระเหย หรือเป็นการเดือดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ การที่ครูอิงต้มน้ำโดยการเพิ่มความร้อนจากไฟในเตาแก๊ส จนน้ำเดือดแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นไอใช่ไหมล่ะคะ และตอนสุดท้ายของคลิปเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่าครูอิงปิดไฟแล้วทำอะไรกับหม้อคะ ใช่แล้วค่ะ ครูอิงปิดไฟแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่ง เด็กๆจะสังเกตว่ามีหยดน้ำใช่ไหมคะบริเวณฝาหม้อ และในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง อะไรเอ่ย ครูอิงบอกใบ้จากท้ายคลิปวิดีโอที่นักเรียนรับชมไปแล้ว ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของเหลว นักเรียนจะเรียนเรื่องนี้ด้วยวิธีใด นักเรียนจะเรียนด้วยวิธีการสังเกต เมื่อนักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนจะสามารถทำอะไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะสามารถอธิบายการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของเหลว แล้วการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของเหลวเราเรียกว่ากระบวนการอะไรนะ และมีปัจจัยอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวเรามาฟังวัตถุประสงค์กันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอธิบายการเปลี่ยนสถานะแก๊สเป็นของเหลวได้ 2. นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การรวบรวมข้อมูล และการลงข้อสรุปข้อมูล 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้น และรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย
เตรียมความพร้อมก่อนเรียน ให้นักเรียนส่วนการศึกษา สามัญ ความสามารถพิเศษ และ ILP เตรียมหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของสสวท พร้อมเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 88 ถ้าหากนักเรียนยังไม่ได้รับหนังสือก็สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมในรหัส 41 แต่ถ้านักเรียนไม่สะดวกดาวน์โหลด นักเรียนสามารถเขียนลงในกระดาษหรือสมุดได้ค่ะ
และในวันนี้นะคะ ในวันนี้ครูอิงมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำอีกแล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การพยากรณ์ การลงความเห็นข้อมูล และการลงข้อสรุปข้อมูล และยังมีด้านการเปรียบเทียบอีกนะคะ ในกิจกรรมนี้ นักเรียนสามารถทำการทดลองแบบครูอิงจากที่บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการทดลองที่ง่ายๆ สามารถทำได้กันทุกคนค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอจากครูอิงได้เลย กิจกรรมนี้มีชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ กิจกรรมการควบแน่นของน้ำ จุดประสงค์กิจกรรม ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว อุปกรณ์การทดลอง 1. ขวดรูปชมพู่ 2. ถุงพลาสติก 3. หนังยาง 4. น้ำร้อนจัด นักเรียนคะอุปกรณ์ต่างๆ นักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนได้จากสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ หากนักเรียนไม่มีขวดรูปชมพู่ นักเรียนอาจจะใช้เป็นอย่างอื่นแทนนะคะ เช่น อาจจะใช้เป็นถ้วยลักษณะที่มีปากไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ใช้ขวดน้ำหรือแก้วน้ำก็ได้ค่ะ วิธีการทดลอง 1. เตรียมขวดลูกชมพู่และเทน้ำร้อนจัดลงไป 2. ครอบปากขวดด้วยพลาสติก 3. ใช้ยางรัดถุงพลาสติกให้แน่น วางไว้สักครู่ 4. คาดคะเนและบันทึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น 5. ทำกิจกรรมตรวจสอบการคาดคะเน สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น 6. ร่วมกันอภิปราย เปรียบเทียบระหว่างขวดที่ใส่น้ำร้อน ก่อนและหลังมีความแตกต่างกันอย่างไร 7. ร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะ และสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมว่าการเปลี่ยนสถานะที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าอะไร การทดลองนี้เป็นการทดลองที่คุณครู work from home นะคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็จะเลือกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็จะเลือกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เด็กๆได้ทำความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ว่ามีการเปลี่ยนสถานะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ลองทดลองแบบครูอิงไหมคะ แล้วเด็กๆ พบข้อสงสัยแบบครูอิงไหมเอ่ย ว่ามีหยดน้ำเกาะบริเวณที่ถุงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สรุปกิจกรรมการควบแน่นของน้ำ การควบแน่นของน้ำเกิดจากการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว ซึ่งการทดลอง คือการนำน้ำร้อนจัดเทลงไป จากนั้นใช้ถุงครอบปาก ความร้อนทำให้น้ำเปลี่ยนสถานะเป็นไอ และเมื่อความร้อนลดลง ไอน้ำไปกระทบกับถุงจึงทำให้เกิดการควบแน่นได้เป็นหยดน้ำ ประโยชน์ของการควบแน่น การควบแน่นเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการกลั่นที่มนุษย์นำมาประยุกต์ เนื่องจากการควบแน่นเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ จึงมักนำมาใช้ในการผลิตน้ำหรือของเหลวในปริมาณมาก รวมถึงการนำหลักการมาใช้ประโยชน์เพื่อทำฝนเทียมในพื้นที่ที่แห้งแล้งอีกด้วย นักเรียนทราบไหมคะว่าฝนเทียมคืออะไร ฝนเทียมหรือฝนหลวงคือ กระบวนการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดฝนมากที่สุด โดยเป็นกรรมวิธีการเลียนแบบธรรมชาติที่ใช้สารเคมีและเครื่องบินเข้ามาช่วย เพื่อกระตุ้นกลไกการรวมตัวของละอองเมฆให้มีขนาดใหญ่โตขึ้น และเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นเม็ดฝน ทั้งนี้จะมีการใช้ข้อมูลจากค่าความชื้นของเมฆและสภาพทิศทางของลมประกอบกัน เพื่อให้การเกิดฝนเทียมมีประสิทธิภาพมากที่สุด กระบวนการเกิดฝนเทียม กระบวนการเกิดฝนเทียมนั้นแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ได้แก่ 1. ขั้นก่อกวน เป็นการดัดแปลงสภาพอากาศ โดยการก่อกวนสมดุล ผ่านการโปรยสารเคมีประเภทคายความร้อน 2. ขั้นเลี้ยงให้อ้วน เป็นการดัดแปลงสภาพอากาศและก้อนเมฆ โดยการกระตุ้นให้ก้อนเมฆที่ก่อตัวแล้วมีขนาดใหญ่และหนามากยิ่งขึ้น ผ่านการโปรยสารเคมีประเภทดูดกลืนความร้อน 3. ขั้นโจมตี เป็นการดัดแปลงสภาพอากาศในก้อนเมฆโดยตรง เพื่อชักนำให้เมฆฝนที่ตกอยู่แล้วเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ที่ต้องการ โดยจะใช้เครื่องบินโปรยสารเคมีประเภทดูดความร้อน ถ้าใครเคยกินน้ำเย็น ก็คงจะเคยเห็นหยดน้ำที่เกาะบริเวณข้างแก้วกันใช่ไหมล่ะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ เห็นจนเคยชิน แต่ไม่เคยตั้งข้อสังเกตเลยใช่ไหมล่ะคะว่า น้ำที่อยู่ข้างแก้วนั้นมาจากไหน เวลาจับก็เปียกไปหมด ซึ่งในตอนเด็กๆ เราก็แอบคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าน้ำมันไหลออกมาจากในแก้วกันนะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเวลาเรากินน้ำหวานคงเหนียวเหนอะมือไปเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสังเกตการควบแน่นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ความจริงแล้ว หยดน้ำที่เกาะบริเวณรอบแก้ว ไม่ได้มาจากภายในแก้ว แต่มาจากไอน้ำในบรรยากาศ หรือว่าอากาศรอบตัวเรานี่เอง โดยอากาศที่มีไอน้ำอยู่ มากระทบกับความเย็นของแก้วน้ำทำให้เกิดการควบแน่นของไอน้ำในอากาศ จึงเกิดการเปลี่ยนสถานะจากไอน้ำไปเป็นหยดน้ำข้างแก้ว และจะมาเกาะมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ปริมาณน้ำในแก้วจะไม่ลดหรือเปลี่ยนไป สรุปเรื่องการเปลี่ยนสถานะแก๊สเป็นของเหลว การเปลี่ยนสถานะแก๊สเป็นของเหลว เมื่อลดความร้อนให้สสารที่อยู่ในสถานะแก๊สจนถึงระดับหนึ่ง จะทำให้สสารนั้นเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว เรียกการเปลี่ยนสถานะนี้ว่าการควบแน่น การควบแน่นเป็นการเปลี่ยนสถานะที่ไม่เกิดสารใหม่ขึ้น จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งการควบแน่นสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน เช่น หยดน้ำที่เกาะข้างแก้ว การต้มน้ำเดือดแล้วปิดฝาทิ้งไว้ การเกิดฝน น้ำค้างบนยอดหญ้า เป็นต้น
เด็กๆ เรียนเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูอิงมีคำถามจะมาถามนะคะ ว่าการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว เราจะเรียกการเปลี่ยนสถานะนี้ว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เรียกว่าการควบแน่น
ถ้าเด็กๆสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะแก๊สเป็นของเหลว นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านของใบกิจกรรมรหัส 41 เรื่องการเปลี่ยนสถานะแก๊สเป็นของเหลว มาในแพลตฟอร์มของโรงเรียนที่อยู่ปุ่มส่งการบ้านนะคะ ส่งตามวันเวลาที่กำหนด ในวันนี้เด็กๆ น่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว ได้ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะคะ หวังว่าเด็กๆ จะทำใบกิจกรรมให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนในวันนี้ ครูอิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ